ครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมผมแนะนำตัวเองก่อนฮะ ผมนายจิรยุทธ์ ปาหลุมข้าวนะฮะ อยู่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับ <coughs> วันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำการแชร์แล้วก็ dowload นะฮะของโปรแกรม Canva นะครับผม อ่า อันนี้คือการที่เป็นรูปภาพที่เขาดีไซน์ไว้ไว้อยู่แล้วนะครับ อ่า ผมก็ไม่ได้ดีไซน์อะไรเพิ่มเติมเพราะว่าผมจะมาสอนเรื่องการแชร์และก็ dowload นะฮะ อ่า อันดับแรกครับ ผมกดคำว่า เห็นไหมฮะข้างบนฮะมีคำว่าแชร์กับ dowload อ่า กดคำว่าแชร์เลยฮะ กดคำว่าแชร์ปุ๊บมันจะมีอยู่สี่หัวข้อ นี่นะฮะ people social link แล้วก็ embed ฮะ แต่ละอย่างก็มีการแชร์ที่แตกต่างกัน people คือการที่คุณต้องการที่จะส่งไปให้ใครฮะ แบบพิมพ์พิมพ์อีเมลเข้าไปเลยฮะ พิมพ์อีเมลไปเลย อ่า นี่อีเมลผมนะครับผม ครับ ผมพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วคำว่า can edit เห็นไหมฮะ กับ can view เห็นไหมฮะ can edit ก็คือการที่คุณส่งไปให้เขาแล้วเนี่ย เขาสามารถ เอ่อ แก้ไขงานของคุณได้ แล้วอาจจะส่งกลับมาให้คุณได้นะฮะ แต่ถ้าเป็น can view เนี่ย คือการที่คุณส่งไปแค่ภาพอย่างเดียวฮะ ให้เขาดูนะฮะ เขาไม่สามารถแก้ไขภาพของคุณได้ อ่า แล้วแต่คุณแล้วคุณจะส่งแบบไหน แบบส่งแบบ edit อ่าฮะ ส่งไปเลยปุ๊บ ก็จะส่งเรียบร้อยแล้ว อ่า คราวนี้ เป็นแบบโซเชียลครับ ที่จะมีแบบ Twitter ฮะ แล้วก็ Facebook นะฮะ อ่า ผมลองแบบ Facebook ก่อน Facebook ปุ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้เป็น Facebook ของผมนะฮะ ก็พิมพ์แล้วว่าแบบ สวยไหม อ่า แบบคุณต้องการเขียนแบบแคปชั่นว่าไงสวยไหม ถูกใจเปล่า อะไรเงี้ย แล้วแต่เลยฮะ ก็กดแชร์ไปเลย แชร์ now ไปเลยฮะ อ่า คราวนี้ถ้า Twitter ก็คล้ายๆครับ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าผมไม่ได้ล็อกอิน account ไว้นะฮะ ก็ไปล็อกอิน account ก็ทำเหมือน Facebook เมื่อกี้เลยนะฮะ ก็กดแชร์ไปปกติเลยฮะ อ่า อ่า ผมผมแชร์ Facebook ให้ดูเลยอ่ะ ปึ๊บ อ่า กดแชร์ now ไปเลย ฟ้าบ อ่า วิวครับ วิวดูสิ ดูสิ ขึ้นยัง อ่า นี่ฮะ ขึ้นละ นี่ฮะ ขึ้นละ อ่าฮะ โอเคครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ อ่า คราวนี้ Twitter ก็ทำเหมือน Facebook เมื่อกี้เลยนะฮะ โอเค คราวนี้มาเป็นแบบลิงก์ฮะ แบบลิงก์ก็คือง่ายๆเลยฮะ คือว่าการที่คุณ copy ไปครับ มันจะมีคำว่า can edit ใช่ไหมฮะ คุณก็ copy ของ can edit ไปก่อน คือ copy ปุ๊บ คุณก็กดเนี่ยฮะ new tab ฮะ แล้วคุณก็วางที่คุณ copy ไปไปแกะลงมา ดูนะฮะ อ่า พอวางปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าที่คุณทำเมื่อกี้ฮะ หน้าที่คุณทำอยู่เมื่อกี้ฮะ อ่าแต่ถ้าเป็นเป็นแบบ กดลิงก์นะฮะเป็นแบบว่าเป็น วิวฮะอ่าวิวแบบเป็นเป็นแบบวิวแล้วนะครับผม copy ใหม่ฮะ ผมไปกดวางใน New Tab ฮะ ก็จะเป็นเห็นไหมเป็นรูปภาพปกติ แต่ว่าคุณไม่สามารถแก้ได้ฮะ เป็นภาพปกติเลย ถ้าเป็นแบบ Can Edit ก็สามารถแก้ไขภาพได้เหมือนที่ เหมือนที่คุณทำอยู่ตอนแรก คือเหมือนกับว่าคุณทำเสร็จเสร็จแล้วประมาณนี้ คุณสามารถส่งต่อให้เพื่อนทำต่อได้ นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะฮะ อ่า ต่อไปฮะ อ่า เป็นแบบนี้นะฮะ or share your design as an interactive website นะฮะ กดไปเลย ก็เป็นภาพขนาดใหญ่เลยฮะ แบบเป็นภาพสำเร็จของรูปภาพนี้ฮะ อ่า คุณสามารถ copy ฮะ อันนี้ได้ฮะ สามารถกด copy ได้เลย copy ไปเลย เข้าไปวาง เข้าไปวางที่อื่นก็จะเป็นรูปภาพเมื่อกี้ฮะเมื่อกี้นี้เลย เหมือนเปียบ เนี่ยฮะ เหมือนเลย เหมือน เหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ อ่า ครับผม คราวนี้เป็น แบบ embed นะฮะ อ่า ก่อนมากด embed มาดูตรงนี้ฮะ ถ้ามันขึ้นว่า public มีคำว่า public นะฮะ ถ้ากด กดตรงนี้ก็จะเป็น นะ public กับ นี่มันมีสองแบบนะครับ เป็นแบบ public นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับจะเป็นแบบ make public ถ้าขึ้นคำว่า make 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 public เลื่อนมาฝั่งนี้ฮะ คือคุณไม่สามารถที่จะเซฟเป็นแบบแชร์แบบ embed ได้นะฮะ คุณต้องเลือกเป็นให้เป็น public อย่างเดียวก่อน เป็น public แบบแบบนี้ครับ สามารถทำได้ ถ้าขึ้นว่า make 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 public อย่างเงี้ย คือคุณไม่สามารถ คุณไม่สามารถแชร์แบบ embed ได้นะฮะ อ่า ลองดูฮะ แบบ embed นี่คือแบบเป็นการ copy แล้วก็เอาไปลงใน บล็อก ในบล็อกอะฮะ ในบล็อก ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า คราวนี้เป็นแบบ dowload ฮะ dowload ก็ถูกแบ่งเป็นสี่แบบครับ เป็น เจ พี จี พี เอ็น จี พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ อ่า เจ พี จี ก็เป็นสกุลไฟล์ภาพปกตินะฮะ ถ้าเป็น พี เอ็น จี ก็จะเป็นแบบ คมชัดกว่า เจ พี จี นิดนิดนึงนะฮะ นิดหน่อยนะฮะ อ่า เป็น พี ดี เอฟ แบบ Standard กับ Print แตกต่างกันยังไงดูนะฮะ พี ดี เอฟ แบบ Standard อ่า ผมลอง dowload นะฮะ อ่า แบบ dowload นะฮะ เป็น standard ก็จะเป็นแบบนี้ฮะลองสังเกตรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ปกติเลยฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ คราวนี้มาดูแบบ อ่า แบบปริ้นฮะดูนะครับ แบบปริ้นมีคำว่าขอบนะฮะ ขอบ mark นะฮะ อ่า แต่ พี ดี เอฟ ไม่ไม่มีนะฮะ ถ้าเป็นแบบปริ้นก็คำว่าขอบ mark ก็กดติ๊กถูกตรงขอบเลยฮะ แล้วกด dowload อ่า เปิดดูฮะ เห็นไหมครับว่ามันมีขอบเส้นขาวเนี่ยฮะ คือเอาไว้สำหรับปริ้นโดยเฉพาะเลยฮะ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นะฮะ เป็นแบบ standard ก็จะไม่มีขอบขาวนะฮะ ลองดูนะฮะ อันนี้แบบปริ้นนะฮะ อันนี้แบบ standard นะฮะ ถ้าคุณต้องการจะปริ้นรูปนี้อะไรแนะนำว่าให้ save เป็นแบบ พี ดี เอฟ ปริ้นนะฮะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองดูทีอ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม